ช็อตนี้ก็จะเป็นช็อตที่ผมเล่น snipe นะครับ ตอนที่ผมกำลังจะแพ้นะครับ ไปดูกันเลยครับ แล้วช็อตนี้ผมก็เลือกที่จะ snipe มายิงตรงนี้นะครับ ผมก็เลยสับรัวๆไป แล้วก็เผลอโดนหัวนะครับ ผมก็สับรัวๆ ตรงนี้ผมก็ย้ายมุมมาเล่นนะครับ ย้ายมุมมาเล่น แล้วก็ยิงไกลให้เพื่อนนะครับ ผมจะไม่เน้น kill นะครับ เน้น cover ถัดมาอีกเกมหนึ่งก็ผมก็ยิงไกลเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ผมไม่เน้นชาร์จนะครับ ก็ยิงไกลนะครับ ไอ้ทุงทุงก็โดนผมไปหนึ่งนัดนะครับ จังหวะนี้แต่ว่าผมไม่ได้ kill นะครับเพราะเพื่อนล้านะครับ แล้วก็มีตัวผู้หญิงตัวหนึ่งวิ่งมาแล้วเปิดโคโน่ใส่ผมแล้วผมยิงไปหนึ่งนัดแล้วตั้ง ice wall นะครับ แล้วตอนนี้เหลือไอ้ทุงทุงตัวเดียวพุ่งตายไปครับ เหลือตัวเดียวนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับชอบทำศพนะครับ ไอ้พวกที่ไม่มีฝีมือนะครับ จังหวะนี้ผมก็เล่น snipe แล้วก็โยนระเบิดโคตรสวยนะครับ ผมก็ยิงไปหนึ่งนัดพุ่งโดนไปหนึ่งนัดพุ่งไม่โดนนะครับ แล้วพอตอนนี้ผมคิดได้ว่าผมมีระเบิดผมก็เลยโยนไปเปิด3 2 1โยน one two three four ตุ้ม ตุ้มโดน3ตัวจังหวะนี้ผมก็เลยวิ่งขึ้นชาร์จอย่างรวดเร็วเลยว่าเพื่อนรอเจาะผมก็ยิงโดนหัวไอ้ทุ่งๆนะครับจังหวะนี้ผมรีบเจาะแต่ว่าเพื่อนเป็นคนพาผมยิงอย่างรัวแล้วผมก็ไม่ได้ kill นะครับและจังหวะนี้ผมก็ชนะนะครับ